ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ออสจาก Odika Shop นะครับ วันนี้ก็จะเห็นว่าผมมีการ ลับมีดตัวนี้ก็คือมีดทรง English style นะครับเป็นมีดที่ ใช้ในการปอกแล้วก็ในการตัดแม้กระทั่งการ ตกแต่งงานในซอกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีดตัวนี้ก็ทำงานได้ดีนะครับเพราะว่า มันเป็นทรงเฉียงแล้วก็ผมจะมีหลายไซส์ก็คืออันเล็กใหญ่สำหรับในการ ใช้งานทั่วๆไปจริงๆแล้วใช้งานกว้างช่างหนังบ้านเรานี้ก็ใช้กันมานานนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรกันเขาเรียกว่ามีดชินบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ชื่อสากลคือ English style นะครับก็คือมีด เป็นมีดปอกมีด skiving นะครับก็คือ อย่าง วันเสาร์นี้จะมีการสอนคลาสสายนาฬิกาผมก็เลยต้องมาลับเตรียมให้นักเรียนใช้นะครับ คือมีดมันต้องคมพร้อมใช้นะครับสำคัญ จะเห็นว่าที่ตอนผมลับครั้งแรกเนี่ยผมใช้หินน้ำมันตัวนี้นะครับตัวนี้มันละเอียดมากน่าจะอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 กริตนะครับตัวนี้ก็ ให้คมที่ละเอียดละเอียดมากๆในการทำงานแล้วก็ แต่ว่ามีดตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เอาไปตัดหนังที่เป็นตัดชิ้นงานนะครับจะมีตัดบ้างถ้าตัดตรงก็จะใช้พวกมีดญี่ปุ่นไปเลยส่วนใหญ่ผมจะใช้ในการสกายมากกว่าเพราะว่ามันได้มุมองศาที่ทำงานได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า เวลาเราสกาย จับยังไงครับ ขั้นแรกมีดต้องคมก่อนนะครับคม ถือว่าต้องคมเลยแหละ ไม่งั้นมันสกายไม่ได้นะครับประเภทอย่างนี้ครับ พอเราได้มีดที่คมแล้วเนี่ยเราจะทำงานอะไรเนี่ยมันง่ายแล้วมันง่ายที่ว่าเราจะ เราได้มีดที่คมแล้วพอเรา control มีดได้เนี่ยมันก็ทำชิ้นงานที่ได้ที่เราต้องการเนี่ยออกมาได้นะครับผมลองไปดูนะครับว่า skive ยังไงนะครับ ก็การจับเนี่ยเราก็จะจับแบบ มีดอย่างนี้นะคว่ำมีดนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยด้านเรียบผมจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เป็นการถนัดที่ผมใช้นะครับก็เวลา skive เนี่ยเราก็จะ ต้องการงานที่พับหรือว่าขอบที่บางเนี่ยเราก็วางมีดให้มันเป็นแนวนอนๆนิดนึงครับ น่าจะประมาณ15องศาหรือ20ไม่เกิน20นะครับเราก็กดถ้าหนังนิ่มๆเนี่ย2ครั้งก็ขาดละกดนำไปก่อนเป็นเส้นนะครับผม โอเคพอเราได้นำแล้วนี่เราก็ skive ไปเลยนะครับ หนังแต่ละตัวหนาบางไม่เท่ากันนะบางทีอาจจะต้องหลายครั้งนะครับก็คุณก็จะได้ขอบงานที่บางลง หรือว่าพวกสายสมมติสายนาฬิกาที่เราจะต้องทำการพับอย่างเงี้ย มีดตัวนี้ก็จะต้องเข้ามามี ผลในการใช้งานนะครับก็คือการ skive นะครับโอเค เดี๋ยวผมใช้ดูใกล้ๆนะครับ โอเค เวลา skive ใจเย็นนิดนึงนะครับลงน้ำหนักมือเบาๆว่าหนังแต่ละตัวมันไม่เท่ากัน บางทีขาดบางไปเลยก็มีหรือว่า เนี่ยหนังตัวนี้เริ่มเหนียวละ พอมันเหนียวปุ๊บเนี่ย บางทีเราน้ำหนักมือเราครั้งแรกเนี่ยเรา ไปแบบหนักเลยเนี่ยขาดนะครับมันก็เสียดายถ้าหนัง ก็ใช้พับ ผมทำให้ดูช้าๆนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าคุณทำ ถ้าคุณชำนาญแล้วเนี่ยคุณทำได้เร็วขึ้นเนี่ยมันทำได้แต่ว่า ระวังนิดนึงเพราะว่าหนังเนี่ยบางตัวมันนิ่มมันหนามาอย่างเงี้ยเราทำงานทีมันพลาดพอพลาดแล้วหนังมันก็เสียไปฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่แม่นเนี่ยค่อยๆทำงานดีกว่านะครับค่อยๆค่อยๆฝึกไปนะครับ มันไม่ยากนะครับ ถ้าหนังนิ่มๆบางทีเนี่ยรอบเดียวปาดทีเดียวแล้วมือคุณนิ่งๆนี่คุณปาดไปได้เลยนะครับ บางทีคน เพื่อนๆบางคนไปดู YouTube ผมมันง่ายจังหนังมันไม่เหมือนกันนะครับ หนังที่เขาใช้กันแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน บางตัวมันหนาเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราจะทำชิ้นงานด้านในต้องการให้มันบางอย่างเงี้ยนะครับเราก็สกายนะครับ เห็นได้ว่ามันก็ ไม่ยากสำคัญคือคุณมีมีดที่มันคมพร้อมใช้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีดมันไม่คมพร้อมใช้เนี่ย โหทำงานยากมากฉะนั้นเนี่ยผมเลยต้องยกเครดิตให้กับมีดทุก เล่มที่ผมทำงานเนี่ยผมจะลับให้มันคมพร้อมใช้นะครับแล้วก็ อาจจะมีหลายๆไซส์แบบงานอย่างพวกนี้บางทีเราจะบากสายกาที่มันเป็นเศษเล็กๆเนี้ยเราก็สามารถจะสะกิดแล้วก็ตัดออกได้เพราะว่ามันมีปลายที่เล็กนะครับเหมือนคัตเตอร์ เพียงแต่ว่าคัตเตอร์มันไม่ได้คมที่ขนาดจะได้งานที่กริบและเนียบมีดพวกนี้เลยต้องมีผลนะครับก็คิดว่า มันไม่ยากไป เกินไปสำหรับการฝึกนะครับ เพียงแต่ จะทำงานอะไรเนี่ยขอให้มีความเข้าใจนิดนึงกับเกี่ยวกับเครื่องมือเกี่ยวกับหนังเนี่ย มันก็ทำงานได้สำเร็จนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ